ในวันเหงาเหงาอากาศหนาวหนาวเธอเคยขอกอดฉัน แล้วตอนนี้เธอไปกอดใครเรื่องราวมันเป็นแค่ความหลัง เธอคงไม่คิดจะมีหวัง เรื่องราวของเราไม่หันหลัง ฉันนอนร้องไห้เก็บไปฝัน เรื่องราวมันคงเป็นอดีตที่ฉันจดจำตลอดมา ไม่อยากให้เธอนึกถึงแค่อยากให้เธอลองหลับตา ถึงแม้ฉันรู้แก่ใจยังไงเธอคงไม่กลับมา แค่อยากให้เธอรู้สึกฉันเก็บมันไว้ตลอดกาล เคยเธอ เธอเป็นยังไงบ้าง เธอคงจะไม่เป็นไรเพราะผมเห็นเธอสบายมาก เธออยู่กับคนที่รัก อยู่กับคนที่หลง มันคงจะดีกว่านี้ถ้าตอนนั้นเธอมีแค่ผมอ่าตอนนี้ผมอาจที่จะลืมเธอไม่ได้ เพราะว่าความคิดของผมมันไม่ง่าย การที่จะลืมคนที่ใช่ มันคงจะทำใจได้ยาก แต่ว่าเธอดันลืมง่ายๆ แต่ว่าผมดันลืมไม่ได้อ่าคุยมาหนึ่งเดือนยังไม่ได้ครอบครองเขามาเพียงหนึ่งวันแต่ก็ดันชอบกัน พอผมเลิกผมก็ได้แค่มอง ผมไม่ได้มีเหมือนเขานาฬิกาหรือสร้อยทอง ไม่ได้อยู่ในนิทานตำราหรือปีศาจที่มีบ้านยิ่งใหญ่กว่าคำว่าปราสาทผมมีเพียงบทเพลงคำคมและลาจากก่อนจะจบเพลงนี้ผมกลายเป็นลมในอากาศที่แต่งเพลงนี้คิดก่อนคำนึงว่าแต่งยังไงให้เขาน่ะฟังมึงที่แต่งเพลงนี้ไม่ได้ให้นึกหรือคิดถึงแค่อยากจะแต่งคนเขากำลังตึงใช่ไหมครับหัวหน้ากับสิ่งที่คุณทำกับผมมันอาจจะไม่ค่อยเห็นค่าแต่มันตีราคาได้มากกว่าผงในวันเหงาเหงาอากาศหนาวหนาวเธอเคยขอกอดฉัน แล้วตอนนี้เธอไปกอดใครเรื่องราวมันเป็นแค่ความหลัง เธอคงไม่คิดจะมีหวัง เรื่องราวของเราไม่หันหลัง ฉันนอนร้องไห้เก็บไปฝัน เรื่องราวมันคงเป็นอดีตที่ฉันจดจำตลอดมา ไม่อยากให้เธอนึกถึงแค่อยากให้เธอลองหลับตา ถึงแม้ฉันรู้แก่ใจยังไงเธอคงไม่กลับมา แค่อยากให้เธอรู้สึกฉันเก็บมันไว้ตลอดกาลเธอครับ ผมยังจำได้ดี ที่เราคุยกันมา ทุกอย่างมันโคตรดี ถ้าไม่ติดที่เธอไปแอบคุยกับคนอื่น มันคงจะดีกว่านี้ ตอนผมนอนหรือว่าตอนตื่นอ่าผมยังจำได้ดีเราเลิกคุยกันตอนหนึ่งกุมภาผมเองก็ไม่ได้ซีไม่อยากให้เธอต้องมาเสียเวลา ถ้าเธอไม่หลอกผมตอนนั้น ทุกอย่างมันก็คงไปได้ดี ทุกอย่างคงจะเป็นดั่งฝัน แต่มันก็พังแบบนี้อยู่ทุกที พอผมเลิกเธอก็ดันไปคบ ทำแบบนี้เธอมันโคตรบัดซบ ทุกเรื่องราวที่ได้คุยกันมา ผมขอมองว่ามันเป็นเรื่องรันทด เอาเป็นว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น แม้ว่าผมชอบมันมากแค่ไหน แต่ยังไงผมก็คงต้องลาต่อให้โลกใบนี้มันใจร้ายกับผม ตัวผมเองก็คงรู้ดีว่าทำไมเธอถึงทิ้งไป เธอคิดว่าเขาดี เขาอยู่ใกล้ผมอยู่ไกล เธออาจมองผมไม่ดี ผมเองก็คงไม่ซี เขาดีกว่าผมตรงไหนหรือเฉพาะเหตุผลใกล้ไกล ในวันเหงาเหงาอากาศหนาวหนาวเธอเคยขอกอดฉัน แล้วตอนนี้เธอไปกอดใครเรื่องราวมันเป็นแค่ความหลัง เธอคงไม่คิดจะมีหวัง เรื่องราวของเราไม่หันหลัง ฉันนอนร้องไห้เก็บไปฝัน เรื่องราวมันคงเป็นอดีตที่ฉันจดจำตลอดมา ไม่อยากให้เธอนึกถึงแค่อยากให้เธอลองหลับตา ถึงแม้ฉันรู้แก่ใจยังไงเธอคงไม่กลับมา แค่อยากให้เธอรู้สึกฉันเก็บมันไว้ตลอดกาล